สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาชมข่าวในท้องถิ่นครับ รายการประวัติถนัดเลาะท่องเที่ยวทั่วไทยครับ มื้อนี้ครับจะพาท่านผู้ชมเลาะมาที่สำนักงานครับประชาสัมพันธ์จังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่นก็ได้จัดโครงการศึกษาดูแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดอำนาจเจริญนี่ครับ แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดอำนาจเจริญมาหม่องแรกครับ ที่ภูจำปา ภูจำปาอำนาจเจริญครับ ก็เป็นครับสถานที่ครับเป็นตาเบิ่งครับ เป็นตามาเที่ยวครับ มีถ้ำพระ มีหลายหม่องนี่ครับ มีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์ น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญครับ ก็ได้ร่วมในการเดินทางมานี่ครับ ก็ไปหม่องที่สองครับ นี่หม่องที่สองเบิ่งที่ภูพนมดีครับ ภูพนมดี เจดีย์หินล้านก้อน หลายกว่าล้านครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นอารยธรรมครับ ถ้าก็มีโอกาสก็มาชมก็มาเบิ่งครับ มาชมนี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเป็นเจดีย์หินพันล้านก้อน <laughs> ครับท่านผู้ชมครับ สวยงามครับ มาเห็นแล้วครับ จะเป็นตาถ่ายรูปครับ ก็ไปหม่องที่สามนี่ครับท่านผู้ชมครับ มาที่ห้วยสีโท และกับภูสิงห์ภูผาเผิ้งครับ ภูสิงห์ภูผาเผิ้งนี่ครับ บู๊ครับ ก็เป็นบรรยากาศดี เป็นธรรมชาติ มีหลายอย่างที่จะเกิดอยู่ในครับ เป็นธรรมชาติ มีเห็ด มีหน่อไม้ <laughs> มีหลายครับ นี่ก็นักท่องเที่ยวก็มาหลายครับ นี่ท่านครับสื่อมวลชน และก็ครับช่างภาพจิตอาสาเฮาก็ได้มาร่วมครับในการเดินทางครั้งนี้ บันทึกภาพในจังหวัดอำนาจเจริญเฮา เพื่อจะได้ถ่ายทอดให้ กะมาเบิ่งครับ ตะวันครับ ตะเว็นตกดิน ตะเว็นขึ้นครับ ณ ภูสิงห์ สูงสุดของจังหวัดอำนาจเจริญครับ จากนั้นก็ได้เดินทางมาวัดดอนขวัญครับ เบิ่งพระธาตุที่ครับ เบิ่งพระธาตุจำลองจากพระธาตุพนมครับ นี่จำลองมาจากนั้นเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นพระธาตุบรรจุสารีริกธาตุไว้พร้อม นี่ก็มีครับสภาวัฒนธรรม เพิ่นคุณพ่อไพศาลก็เพิ่นครับ หลังจากทำไหว้แล้วก็มาตีฆ้องนะครับ ตีฆ้องก็มีความหมายตีสามเทื่อ <laughs> นี่ตีสามเทื่อท่านผู้ชมครับ ครับ คุณพ่อไพศาลมาวัดพระเหลาครับ วัดพระเหลานี่ก็เป็นศูนย์รวมของประชาชนคนทั่วไปและทั่วโลก ก็บางครั้งเพิ่นก็ได้มากราบมาไหว้มาขอพรครับ พระศักดิ์สิทธิ์นี่เชื่อว่าครับมีความเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์พระเหลาเทพนิมิตประจำจังหวัดอำนาจเจริญเฮาท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือไปหม่องใดก็ตีฆ้องครับ ตีฆ้องเป็นสัญลักษณ์ครับ จากนั้นก็ได้เดินทางมาครับ วัดพระเจ้าใหญ่ลือชัยหรือวัดอำนาจนี่ครับ มาขอพรเพื่อความจะอยู่ดีมีแฮงนี่ครับ หัวหน้าสำนักงานประชาสัมพันธ์และหัวหน้าครับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพิ่นก็ได้กล่าวขอบพระคุณครับสื่อมวลชน และก็ครับช่างภาพจิตอาสาที่ได้มาร่วมครับสำรวจและก็ถ่ายทำในครั้งนี้